สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะฮะ ดวงตาหน้าถนอมซีรีส์เรื่องยาวมาก ยาวมากจริงๆ เรื่องราวนี้เราได้เดินข้ามผ่านโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ต้อนู้นต้อนี้ต้อนั้นต้อกระจกต้อหินต้อลมต้อเนื้อ มาจนถึงวันนี้ แว่นเท่านั้นที่จะช่วยเราไม่ใช่แว่นสายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียง แต่มันคือแว่นกันแดด เลือกยังไง เดี๋ยวคุณหมอปัญญาพาไปเลือกครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับแว่นกันแดดเป็นแว่นที่เราใช้ในการใส่สมัยก่อนนั้นบางคนคิดว่าใส่เพื่อเท่ด้วยนะ
อืม
มองแล้วดูมันเท่แล้วมีแว่นกันแดดยี่ห้อแพงๆหลายยี่ห้อทีเดียวในท้องตลาดครับ ความจริงแล้วเนี่ยเป้าหมายของการใช้แว่นกันแดดก็คือป้องกันแสงจ้าจ้า จ้าจ้าจากแสงแดดแสงหลอดไฟฟ้าต่างๆและข้อสองคือป้องกันแสง ยู วี ไม่ให้มันผ่านไปถึงดวงตาข้างในเราได้เพราะถ้าผ่านเข้าไปจะทำให้เกิดโรคตาหลายๆโรคเลยตัวอย่างเช่นต้อกระจกเป็นตัวอย่างนะครับแต่เงื่อนไขคือเราต้องใช้สองโทนช่วยกันนะครับ กันแสงจ้านั้นมักจะเป็นแว่นที่มีสีเข้มๆขึ้น
ครับ
เช่นสีเทาควันบุหรี่นะครับ
อืม
บางคนก็ใช้แว่นสีออก สีชาชานะครับ แล้วแต่คนจะชอบ ซึ่งแสงเหล่านี้ครับ สีเหล่านี้ครับทั้งสีควันบุหรี่สีชาสีเขียวสีฟ้าต่างก็ตามแต่เนี่ยมันกันแสงจ้าจ้าจากดวงอาทิตย์หรือหลอดไฟที่ไม่ให้เข้าตาเราจ้าเกินไป
ครับ
นะครับ ข้อสองคือแสง ยู วี นั้น จำเป็นต้องใช้เทคนิคเฉพาะ เพื่อป้องกันคลื่นคลื่นแสงความถี่ระดับของ สี่ร้อย นะครับ ถ้าถ้าการแสงระดับนี้ได้ก็จะกันแสง ยู วี ไม่ให้ผ่านเข้าสู่ดวงตาเราได้อันนี้มีความสำคัญเลยนะครับเพราะช่วยป้องกันต้อกระจก ต้อต่างหลายหลายต้อเลยที่ช่วยได้นะครับ
โอ้อย่างนี้ก๊อฟจับประเด็นได้แล้วครับคุณพ่อแว่นกันแดดที่คุณพ่อกำลังพูดถึงเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์อานุภาพสองประการอันที่หนึ่งกันแสงจ้าไม่ให้เราต้องหรี่ตาเป็นอาตีเวลาออกกลางแจ้งและสองกันแสง ยู วี ซึ่งเจ้าแสง ยู วี เนี่ยมันส่งมาจากดวงอาทิตย์แล้วมันมากลั่นแกล้งตั้งแต่ทั้งระบบเลยเริ่มต้นจากกระจกตาหน้าด่านของเรามันก็กลั่นแกล้งกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งทุกวัน ถ้าเราหยีตาไม่ยอมใส่แว่นออกไปกลางแจ้งทำงานเล่นกิจกรรมต่างๆแล้วไม่ยอมใส่แว่นกันแดดกัน ยู วี ตัวนี้มันก็จะทำลายเลนตาเราไปเรื่อยๆทำลายระบบที่มันเกี่ยวกับลูกตาของเราไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งแก่ได้ที่ไม่ไม่ใช่หมายถึงอายุแก่ได้ที่นะหมายถึงว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยเลนตาเนี่ยแก่ได้ที่จริงๆก็แก่ไปพร้อมอายุนั่นแหละมันก็เกิดต้อกระจกปิ้งแรกเลยแล้วจากนั้นก็ไปต้อหินต้อนู้นต้อนี้ เพราะฉะนั้นการเลือกแว่นทั้งทีเราต้องเลือกดีๆใส่อย่างที่คุณพ่อบอกเลยนะฮะกันจ้าไม่ให้หลีตาเป็นอาตีและสองกัน ยู วี ด้วยคราวนี้คุณพ่อจะรู้ได้ไงครับว่ามันกัน ยู วี หรือเปล่าไอ้กันจ้าเนี่ยลองใส่อะพอรู้ ไอ้กัน ยู วี เนี่ยเลือกไงครับ
ขึ้นอยู่กับช่างประกอบแว่นที่เขาทำตอนที่ประกอบแว่นให้เรานะครับนะเขาจะย้อมเคลือบสารที่ป้องกัน ยู วี ที่เลนส์ตาเราเลนส์แว่นตาเราได้ด้วยนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งหรือถ้าไม่งั้นก็ใช้วิธีการเอาเลนส์พิเศษที่เรียกว่าเลนส์ auto นะครับ
อืม
photochromic lens อันนี้มันจะมีผลึกของสารในกระจกนั้นที่ทำให้เวลาโดนแสง ยู วี เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มๆขึ้นก็เท่ากับเป็นการลดแสงจ้าไปในตัวบวกกันแสง ยู วี ในตัวด้วยนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่ใช้ในการประกอบ
อ๋อ
ชาวบ้านเรียกเลนส์แบบนี้ว่าเป็นเลนส์ auto
ฮะก๊อฟเคยเห็นก๊อฟเคยเห็นมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งฮะเวลาที่อยู่ในที่ในห้องทำงานเนี่ยนะครับแว่นใส่กิ้งเลยเหมือนแว่นคุณหมอปัญญาเลยนะแต่พอเดินออกไปทานข้าวเนี่ยโดนแสงอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วก็เข้มเลยกลายเป็นแว่นกันแดดไปได้เลยเหมือนกัน
สั้น
อันนี้แว่นออโต้
ๆครับ แต่
อ๋อ
ชาวบ้านเรียกว่าเลนส์ auto แว่น auto
ครับ
อันนี้ก็จะแทนการใช้แว่นกันแดดได้นะครับ ข้อดีอีกอันหนึ่งซึ่งไม่นึกไม่ถึงก็คือมันกันลมได้
ครับ
ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะจะมีเล็ดลอดเข้าตามขอบขอบของแว่นตาได้ด้วยลมนะครับแต่ก็ยังเบาลงกว่าที่เคยที่ไม่มีแว่นตาเลย ก็จะช่วยป้องกันพวกต้อลมต้อเนื้อได้ด้วยนะครับ
คราวเนี้ยครับคุณพ่อปัจจุบันเนี้ยแดดมันจ้ากว่าสมัยตอนกอล์ฟเด็กๆมากเลยสามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยแดดมันไม่จ้าขนาดนี้กอล์ฟ
ใช่
test จากเวลาสงกรานต์ถอดเสื้อวิ่งเล่นแถวบ้านตอนเด็กๆเนี่ยโอ้หนังยังไม่ไหม้เลยฮะแต่พอโตขึ้นมาสักวัยรุ่นเนี่ยเราต้องมีกิจกรรมไปเล่นเตะบงเตะบอลกลางแจ้งเนี่ยเริ่มหน้าไหม้หน้าลอกแต่พอช่วงนี้พออายุเยอะๆขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแค่เดินออกไปข้างนอกเนี่ยลมร้อนก็ตีหน้าไม่กล้าจะเดินออกจากบ้านแล้วครับ ความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเชื่อได้อย่างยิ่งเลยว่าพวกแสง ยู วี ก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วย
ใช่
เราควรจะเลือกใส่แว่น ถ้าเกิดว่าเรามีสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องใส่แว่นอยู่แล้วล่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่มีปัญหาสายตา เราจะเริ่มใส่แว่นกันแสงแดดจ้าๆกันแสง ยู วี เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนไหนดีครับคุณพ่อครับ
ตอนตั้งแต่ตอนมีโอกาสที่จะออกนอกทำนอกสถานที่นะครับเพราะป้องกันดวงตาไว้เลยตั้งแต่อายุน้อยๆก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องรอให้อายุมากแล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้นดวงตาก็จะรับแสงจ้าแสง ยู วี มากเกินไปก็จะเสื่อมไประดับแล้ว นะครับ
อืมโอเคเลยเพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมนะครับแว่นกันแดดกันหนึ่งกันแสงจ้าสองกันแสง ยู วี เริ่มใช้กันได้เลยตั้งแต่เด็กๆนะฮะคุณพ่อคุณแม่พาลูกพาหลานไป เอ่อทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆหาแว่นนะครับที่มีมาตรฐานกันแสง ยู วี ได้อย่างดีนะฮะ กันให้น้องๆหนูๆด้วยจะได้ใช้ดวงตาคู่นี้ไปได้อีกนานๆวัยรุ่นวัยรุ่นครับใส่แว่นนะพกแว่นอย่าไปรำคาญครับพกไปพกมาติดตัวไว้จ้าเมื่อไหร่ใส่ทันที แต่โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เราใช้เขามาสักคุ้มแล้วนะฮะ ตอนนี้เลนตรงเลนตาจอรับภาพต่างๆ มันเสื่อมไปตามวัยแล้วส่วนหนึ่ง เราจำเป็นต้องช่วยเขาอย่างยิ่งเลย แว่นกันแดดจ้าๆแบบนี้ พกติดตัวไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ คุณหมอปัญญานี่นะ ออกแสงแดดจ้าไม่ได้เลยนะ เปลี่ยนแว่นทันทีนะ <laughs> เมื่อก่อนมีเทคนิคพิเศษด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อแบบเป็นติดข้างนอกอะติดคลิปอย่างเงี้ย ก็เคยเห็นคุณพ่อใช้อยู่แวบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นครับ
อันนั้นเป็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 นโพลาไรซ์
อ๋อ
เป็นเลนส์แบบโพลาไรซ์
ฮะ เราสนับสนุนนะครับให้ทุกช่วงวัยเนี่ยได้เริ่มใช้แว่นกันแสงแดดนะฮะแว่นกันแสงจ้าแว่นกัน ยู วี ต่างๆพวกนี้เนี่ยเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เขาสองประการอย่าลืมนะฮะหนึ่งกันจ้าสองกัน ยู วี เพื่อรักษาดวงตาของเราให้ยาวนานดึงไปให้ได้มากที่สุดทะลุเลขห้าสิบไปแล้วยังไม่เป็นเนี่ยถือว่าเวลิกูดนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพตาแข็งแรงนะครับแต่ เรื่องราวของแว่นยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับวันนี้เราตัดตอนมาพูดแค่แว่นกันแสงแดด แสงแดดนี่คุณหมอปัญญาก็จิ้มแค่แสง ยู วี เคยได้ยินไหมฮะแสงบลูไลท์แสงสีฟ้าหน้าจอคอมหน้าจอแท็บเล็ตหน้าจอนู้นหน้าจอนี้ ครั้งต่อไปเจอกันแน่นอน blue light ที่รักจ๋าเราตามมาขยี้แล้วนะครับสำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับติดตามเทปไลฟ์เทปหน้ามี blue light แน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ